ทุกคนมาดูแบรนด์กันแดด Mimoki กันแดดเนื้อกำมะหยี่เกรด counter brand ค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ทันเปิดตัวเลยนะ แต่ว่ายอดปังมากเลย ใครที่สนใจอยากจะสร้างรายได้เป็นตัวแทนขาย มาเปิดบิลกับเขาตัวแทนหลัก 50 กระปุกกำไร 7,000 จ้า ส่วน rate VIP Gold กำไร 180,000 บาท ทั้งหมดนี้มีคอร์สฟรีสอนให้ทุกอย่างไม่ว่าจะทำ ad Facebook ทำ ad TikTok รวมทั้งแฟนเพจสร้างตัวตนเขาก็มีระบบการขายให้ทั้งหมดแบบฟรีๆเลยจ้า สนใจเป็นตัวแทนทักด่วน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 รับจำนวนจำกัดเด้อ มาแล้วจ้าทุกคน ครีมกันแดด Mimoki นวัตกรรมครีมกันแดดแบบใหม่ค่ะ ที่เรามองหามานานมากๆนะจ๊ะ กันแดดได้100%กันน้ำกันเหงื่อไม่วอกไม่เทา ที่สำคัญคือใช้กันแดดได้ทั้งวันโดยไม่ต้องทาซ้ำเลยจ้า ดูเนื้อครีมนะคะทุกคนสีเบจเนื้อละเอียดน่าใช้มากๆเลยจ้า สภาพหน้าสดจ้ะทุกคนก่อนที่จะทาครีมในวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสภาพหน้านะคะทุกคนหลังจากที่ทา Mimoki ไปแล้วนะคะ บางเบาใช้เนื้อนิดเดียวเกลี่ยให้ทั่วหน้าก็ได้หน้าสภาพขาวใสไร้ที่ติแบบนี้เลยจ้า
ดังนั้นเนี่ยจะมีแค่ 2 กลุ่มนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงโดยรวมนะครับว่าค่า ad เนี่ยตกหัวหนึ่งเนี่ยตกหัวละประมาณ80 บาทถึง 300 บาทต่อหัวนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรครับให้ค่า ad เนี่ยมันถูกลงนะครับเป็นแค่หลักเศษสตางค์นะครับ หัวหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่0จุดนะครับแล้วก็04ตัว8ถึงนะครับ4สตางค์ ถ้าเป็นกรณีสินค้าที่มันขายยากหน่อยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หัวละ11 บาทนะครับให้เพื่อนๆดูด้านซ้ายตรงนี้ครับเห็นจำนวนการเข้าถึงไหมครับเห็นงบที่ผมใช้ไปไหมครับงบผมใช้ไปเนี่ยประมาณ 11,000 กว่าบาทใช่ไหมครับแต่มีการรับส่งข้อความสนทนา นี่คือ ad ข้อความนะครับนี่ไม่ใช่ ad การสร้างส่วนร่วม นะครับถ้า ad การสร้างส่วนร่วมอ่ะใช่คุณอาจจะใช้ต้นทุนต่อหัวเนี่ยอาจจะประมาณนี้แหละนะครับหรืออาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณ20 บาทถึง40 บาทนะครับแต่นี่คือ ad ส่งข้อความล้วนๆนะครับส่งข้อความที่ทักสนใจสินค้าเรานะครับให้ดูครับกลุ่มผู้หญิงนะครับตกหัวประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ2บาท57 สตางค์นะครับอยู่ในถัวเฉลี่ยที่อยู่ราวๆประมาณ3 บาทนะครับที่ผมบอกแล้วว่ากรณีสินค้าที่เป็นพิเศษเนี่ยมันจะราคาประมาณ11 บาท up นะครับแต่นี่ประมาณตกประมาณ3 บาทนะครับแล้วการเกิดข้อความแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ยิง ad เป็นนะครับหรือว่าการเข้าใจ ad อยู่แล้วบ้างนะครับจะรู้ว่ามันสามารถสร้าง lookalike ได้นะครับซึ่ง lookalike เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิง ad และตรงเป้าหมายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แค่นั้นเองครับหัวละ4 บาทถ้าสมมุติวันนี้เราขายสินค้าราคา290อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับสินค้าของเราราคา290นะครับของ Mimoki นะครับคุณกำไรอยู่ที่ราวๆประมาณ180ถ้าเป็น ตัวแทนVIP Gold นะครับแต่ถ้าคุณเป็นตัวแทนหลักเนี่ยกำไรของคุณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ140 บาทแล้วคุณทำค่า ad ต่อหัวเนี่ยตกหัวละ4 บาทนะครับและที่เหลือเป็นกำไรของคุณคุณว่าดีไหมครับ
นี่ก็เป็นสภาพหน้านะคะทุกคนหลังจากที่ทา Mimoki ไปแล้วนะคะ บางเบาใช้เนื้อนิดเดียวเกลี่ยให้ทั่วหน้าก็ได้หน้าสภาพขาวใส ไร้ทิฏฐิแบบนี้เลยจ้า